INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมรายการที่จะพาผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหนังสือการ์ตูนหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผม เราจะมาทำการแกะกันให้ดูเลยดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมกับการ์ดไฟแวนการ์ดไทย Edition นั่นเองนะครับผมแหมอินเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็แน่นอนครับผมว่าจะต้องอ่าอินเตอร์กันหน่อยเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วง เอ อี ซี กันแล้วนะครับผมซึ่ง เอ อี ซี แปลว่าอะไรพี่ชินก็ไม่รู้เหมือนกันแป๊ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมวันนี้พี่ชินจะขอบอกเลยว่าจะทำการรีวิว skill ความสามารถต่างๆของ clan เพลมูนที่ปรากฏในชุดนี้นั่นเองครับผมชุดนี้ก็คือ Booster Deck รหัส วี จี ที บี ที ศูนย์ สาม สอง กล่องสีม่วงนั่นเองนะจ๊ะ โดยในกล่องนี้ครับผมก็จะมี clan เพลมูนจำนวนมากที่สุดอยู่ในกล่องนี้นั่นเอง และก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ clan เพลมูนด้วย อ่า ก็จะทำให้สามารถอ่าเล่นได้อย่างครบ deck นั่นเองครับผมก็คือสามารถนำไปเล่นจริงได้แล้วนั่นเอง ก็คือซื้อกล่องนี้ก็คือจะได้เพลมูนในตอนนี้ครบทุกตัวแน่นอนครับ และนั่นนะครับผมว่าก็มีการวางจำหน่ายแล้วทั่วไปสามารถหาได้ตามร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านท่านนะครับผม หรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็ติดต่อได้ทาง Facebook พี่ชินนะครับผมทางกล่องข้อความน่าจะอยู่ประมาณบนบนขวาของหน้าจอนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะเอาแล้วครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของเพลมูนทุกตัวในกล่องนี้มีอะไรบ้างครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ชินขอเก็บกล่องก่อนนะจ๊ะเพราะว่าพี่ชินแกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ตามหลักปฏิบัติสากลนะครับผมก็จะเริ่มที่เกรดศูนย์กันก่อนนั่นเอง เอ๊ะมันมีหลักสากลตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ชินตั้งเอาเองไม่ใช่เหรอ โอเคครับผมเกรดศูนย์ก็จะมีให้ทั้งหมดห้าใบด้วยกันโอเคมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวมีความสามารถยังไงบ้างก่อนอื่นพูดถึงตัวเริ่มก่อนละกันนะครับผมก็คือเจ้านี่เลยผู้จัดการจากนรกนะครับผม ใช้คำว่าตัวเริ่มนั้นจริงๆอาจจะไม่ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็น unit ที่ทุกคนมักจะใช้เป็นตัวเริ่มมากกว่าคือเราไม่ได้ห้ามใช้เกรดศูนย์ใบอื่นเป็นตัวเริ่มนะครับผมน้องจะเอา trigger เป็นตัวเริ่มก็ไม่มีใครว่ากันนะจ๊ะอันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าทางญี่ปุ่นนั้นเขาได้ทำการจัดตัวนี้ไว้ในกรณีที่ว่าอยากใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มไม่อยากใช้ trigger สำหรับ clan นี้นั่นเองนะจ๊ะโอเคมาดูความสามารถกันก่อนนะครับผมความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้นอ่าแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นตัวเริ่มก็ต้องอยู่ต้องอยู่ที่ vanguard แน่นอนนะครับผม เมื่อเพลมูนใบอื่นก็คืออ่าเมื่อการ์ด clan เพลมูนนะครับผม ใบอื่น ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ soul charge หนึ่งใบนั่นเองครับอ่าเดี๋ยว พี่ชินเตรียม unit เกรดหนึ่งก่อนอ่าสมมติเป็นตัวนี้แล้วกัน ก็เมื่อเข้า turn ปุ๊บอ่าเราก็ stand แล้ว draw แล้วนะครับผมแล้วก็ทำการ ride ทับ พอ ride พุททับปุ๊บอ่าเอฟเฟกของผู้จัดการจากนรกก็จะทำงานครับผมเราก็จะทำการ soul charge หนึ่งนั่นเอง soul charge ก็คือการนำการ์ดใบบนสุดของกองเรานะครับผม หงายหน้าแล้วก็เอามาไว้ข้างใต้นั่นเอง นี่ก็คือการ soul charge นั่นเองนะครับผมเพราะยังไง clan เพลมูนนั้นก็จะเน้นการชาร์จอยู่แล้วด้วยนั่นเอง ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าถ้าเกิดเจ้าผู้จัดการจากนรกนั้นเป็นใบล่างไม่ใช่ใบแรกคือสมมติอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก่อน แล้วเราทำการนำ unit ตัวอื่นมา ride ทับ ป้าบ ความสามารถของผู้จัดการจากนรกจะได้ชาร์จอีกไหมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การ ride ทับละ การ ride ทับก็คือเขาจะต้องอยู่ใบบนสุด แล้วก็มีการ ride ทับไปอย่างเงี้ยเขาเรียก ride ทับ แต่เนื่องจากในตอนนี้ผู้จัดการจากนรกไม่ได้อยู่ใบบนสุดแล้ว เขาอยู่ใน soul แล้วนั่นเองครับดังนั้นเอฟเฟกเขาจะไม่เกิด พวก unit ที่เอฟเฟกเกิดใน soul จะต้องมีเขียนระบุไว้ชัดเจนครับว่าประเภทเกิดอยู่ที่ soul อะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ตอนนี้อาจจะยังมีไม่ค่อยเห็นนะครับผมแต่ในอนาคตก็จะมีให้เห็นแน่นอน แต่ยังไงขอยืนยันว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ก็คือจะไม่ได้ soul charge นะจ๊ะ ก็คือผู้จัดการจากนรกไปอยู่ข้างใต้แล้ว ไม่ใช่ใบแรกแล้วนะครับผมก็คือไปเป็น soul แล้วนั่นเอง ดังนั้นความสามารถจะไม่เกิด แต่ถ้าเกิดโอเคเขาเป็นใบแรกใน turn แรก ride ปุ๊บอ่ะอย่างนี้ได้ชาร์จ แน่นอนไม่ต้องห่วงจ้า โอเค เรียบร้อยใบแรกนะครับผม คราวนี้ trigger ใบอื่นๆ อย่างเช่น Draw Trigger Spiral Master นะครับผม หรือจะเป็น Heal Trigger ตัวตลกลูกอมนะครับผม หรือจะเป็น Dynamite Juggler สามตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกนะครับผม เดี๋ยวพี่ชินขอข้ามเลยนะครับ คราวนี้เราจะมี trigger ใบหนึ่งที่เป็นเอฟเฟกก็คือ Draw Trigger นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ Rainbow Magician อ่า มาดูก่อนว่า Rainbow Magician นั้นเอฟเฟกคืออะไรนะครับผม เอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับผม อ่า ก็คือต้องอยู่ข้างๆเท่านั้นนะจ๊ะ อยู่ vanguard ไม่เกิดนะครับผม ต้องอยู่ข้างๆเท่านั้น เมื่อ unit นี้อ่ะเมื่อ unit ที่ถูกตัวนี้ boost นะครับผม เดี๋ยวพี่ชินเตรียมก่อนละกัน อ่า สมมุติเป็นตัวนี้ละกัน อ่า โจมตีฮิตคุณสามารถ soul charge หนึ่งใบ จากนั้นก็นำ unit ตัวนี้กลับเข้ากองการ์ด แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง อ่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังละกัน เมื่อ unit นี้ทำการ boost อ่า boost ให้ตัวนี้ และตัวนี้ทำการโจมตีแล้วก็โจมตีฮิตขึ้นมา ก็คือตีเข้านั่นเองนะครับผม ก็คือฝั่งตรงข้ามไม่การ์ดหรือว่าการ์ดไม่อยู่อะไรแบบนี้นะครับ เมื่อตีเข้าปุ๊บ เอฟเฟกตัวนี้ก็จะทำงาน ก็จะทำการ soul charge หนึ่งใบนะครับผม ก็คือนำใบบนสุดจากกองการ์ดมาไว้ข้างล่าง และตัวนี้ก็จะกลับเข้ากองไปแล้วก็สลับนั่นเอง ก็หมายความว่าเราสามารถวน trigger เจ้า draw trigger ตัวนี้มาใช้งานได้อีกเรื่อยๆนั่นเองครับผม ก็จะเป็น unit ที่ดีมาก เพราะว่าช่วยในการ เพิ่ม trigger ให้เราใช้ได้อีก เพราะปกติ trigger เราจะมีแค่ สิบหก ใบจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้วนกลับเข้าไปอีก เราก็จะมีโอกาสเปิดได้ trigger ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับผม ก็เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆ โอเค นี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ทั้งหมดนะครับผม ก็จะมีที่มีเอฟเฟกต์อยู่ สอง ตัวเท่านั้นเอง มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง โอเค มาดูที่เกรดหนึ่งตัวแรก อันนี้จะเป็น unit มาตรฐานนะครับผม เกรดหนึ่งพลังโจมตี แปดพัน ไม่มีเอฟเฟกต์กับ Dark Metal Bicon ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม พี่ชินขอข้ามเลยนะจ๊ะ โอเค กับเจ้าตัวนี้เลยครับผม Skull Juggler อ่าโอเค เกรดหนึ่งพลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม กับความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ก็คือจะลงตรงนี้ ลงตรงนี้ ช่องไหนก็เกิดหมดเลยนั่นเองครับผม หาก vanguard ของคุณเป็น clan เพลมูนคุณสามารถ soul charge ได้หนึ่งใบนั่นเองครับผม ก็คือง่ายๆเลยครับ เมื่อเข้ามาในสนามปุ๊บ จะช่อง vanguard ก็ดี ช่อง rear guard ก็ดีนะครับผม หาก vanguard เราเป็น clan เพลมูนก็ชาร์จหนึ่งใบนั่นเอง โอเค พี่ชินทำชาร์จให้ดูหลายรอบแล้ว เดี๋ยวพี่ชินต่อไปนี้จะไม่ทำชาร์จให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าการ soul charge คืออะไรนะครับผม โอเค และแน่นอนว่าเขามีเลขหนึ่งเขียนไว้ตรงสัญลักษณ์ soul charge ก็หมายความว่า soul charge แค่หนึ่งใบนะครับผม คือจะชาร์จกี่ใบเนี่ยต้องดูที่สัญลักษณ์เขาว่าเขาเขียนว่าเลขอะไร ถ้าเกิดเขียนเลขหนึ่งก็คือชาร์จหนึ่งเขียนว่าเลขสองก็คือชาร์จสองนะครับผม เขียนว่า ห้าสิบ ก็ชาร์จห้าสิบนะครับ เอิมชาร์จห้าสิบนี่ก็แพ้เลยนะครับ เพราะการหมดกองนะครับผม ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีชาร์จห้าสิบใบนะครับผม โอเค มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับเจ้านี่เลย นักสะกดจิตจากขุมนรกนะครับผม ก็จะเป็น Perfect Guard ของ clan เพลมูนนั่นเอง วิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับผม อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งก่อน บอกก่อนเลยว่าการ์ด Perfect Guard หรือการ์ดพิทักษ์นั้นทุกตัวจะมีความสามารถระบุไว้ชัดเจนครับว่า Continue ใส่ได้แค่ สี่ ใบเท่านั้นนะจ๊ะ คือใส่ หก เจ็ด แปด ไม่ได้นะครับผม ต่อให้เป็น clan อื่นก็ตาม หรือใบอื่นก็ตาม ก็ไม่สามารถใส่รวมกันได้เกิน สี่ ใบนะครับผม มันก็จะเหมือนกับ Heal Trigger นั่นเอง ดังนั้นนี่ก็จะเป็นอ่ะข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการ์ด Perfect Guard นั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ Perfect Guard กันเยอะๆ แล้วก็มันก็คงไม่สนุกจริงไหม ใช่แล้วครับผม เอาไว้ลุ้นกันตื่นเต้นดีกว่านะจ๊ะ ความสามารถการใช้งานก็จะค่อนข้างง่ายครับผม ก็คือหาก vanguard ของคุณเป็น clan อ่าเพลมูนเดี๋ยววิชินเตรียมเกรดหนึ่งอ่าอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าเกรดหนึ่งก็ call เกรดหนึ่งเป็น guardian ได้ เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเอาสักประมาณ สามหมื่น แล้วกันนะครับผมพอประมาณไม่เวอร์เหมือนคราวที่แล้วแล้วนะจ๊ะ ตีมาปุ๊บ อ่ะพี่ชินอยากจะการ์ดเอาให้ชัวร์เลย ก็ call นักสะกดจิตจากขุมนรกลงช่อง guardian zone ครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถก็คือทิ้งการ์ด clan เพลมูนหนึ่งใบจากบนมืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ถูกการโจมตีครั้งนี้ฮิตนั่นเอง ก็คือการจะป้องกันโจมตีได้หนึ่งครั้งชัวร์ๆเลย นั่นเองครับผม ก็ใช้งานกันง่ายมากๆเลยสำหรับอ่า Perfect Guard นั่นเอง จริงๆ ถ้าเกิดใครเล่นแวนการ์ดมาตลอดก็น่าจะรู้จักวิธีใช้ Perfect Guard หรือการ์ดพิทักษ์กันอยู่แล้วนั่นเองครับผม แต่ไม่มีไม่ต้องเป็นไรนะครับ ก็หาซื้อไปใส่ deck กันได้เลยนั่นเองจ้า โอเค มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับเจ้านี้เลย Turquoise Beast Tamer นะครับผมอ่าก็จะเป็น unit เกรดหนึ่งพลังโจมตี หกพัน มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ดีๆครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ประเภท Continue อ่าเกิดตลอดเวลานะครับผม เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมอ่า ใน turn ของคุณนะครับผม หากใน soul ของคุณมีการ์ดชื่อ Crimson Beast Tamer unit นี้จะบวกพลังโจมตี สามพัน อ่าเดี๋ยวก่อนเช็คก่อน Crimson Beast Tamer คือตัวไหนคือตัวนี้นั่นเองครับผมเกรดสองของเรานั่นเอง ถ้าเกิดมีตัวนี้อยู่ใน soul นะครับผมพลังโจมตีตัวนี้ก็จะบวก สามพัน ทันทีก็จะกลายเป็น เก้าพัน นั่นเองครับผม อยู่ตรงไหนก็บวกนะครับผม ขอแค่มี Crimson Beast Tamer อยู่ใน soul เอาแต่ถ้าเกิดไม่มีล่ะ ไม่มีก็พลังโจมตี หกพัน ธรรมดาลดลงไป สามพัน เลยนะครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่าพี่ชินแล้วแล้วแล้ว Crimson Beast Tamer มันจะอยู่ข้างใต้ได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดตัวนี้เป็น vanguard มันจะ ride หนึ่งทับเป็นสองได้ยังไง อย่าลืมครับผมว่า clan นี้เนี่ยเน้น soul charge ค่อนข้างมาก สมมุติว่าเราใช้ตัวเริ่มเป็นผู้จัดการจากนรกจริงไหมครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเราทำการ ride effect ผู้จัดการจากนรกชาร์จปุ๊บ อาจจะโชคดีชาร์จได้ Crimson Beast Tamer ไงครับผม มันก็เลยจะบวก สามพัน นั่นเอง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมแหมดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว boost ชั้นดีเลยครับผมสามารถเร่งพลังได้ถึง เก้าพัน จะตีเองก็ได้จะ boost ก็ดีครับผมสุดยอดจริงๆกับ Turquoise Beast Tamer นะครับผม อ่าโอเค มาดูเกรดหนึ่งตัวสุดท้ายกันนะครับผมกับเจ้านี่เลย Midnight Bunny นะครับผม ซึ่ง unit ตัวนี้ก็จะเป็นอีก key unit หนึ่งสำหรับ clan นี้นั่นเองนะครับผมว่าความสามารถของเธอค่อนข้างดีทีเดียว อ่ะ มาดูก่อนความสามารถอะไรบ้าง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับผม คือเกิดที่ด้านข้างเท่านั้นนะจ๊ะ จ่ายค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่งนะครับผม แล้วก็นำ unit นี้เข้า soul ก็คือจะมีจ่ายค่า cost สองอย่าง ก็คือ Counter Blast หนึ่งด้วย แล้วก็เก็บเข้า soul ด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม Counter Blast ไว้ก่อนละกัน อ่า นี่เป็น Counter Blast สมมุตินะจ๊ะ สมมุติ โอเค เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ boost โจมตีฮิตอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแสดงตัวอย่างให้ดูอธิบายให้ฟังก่อน หาก vanguard ของคุณเป็น clan เพลมูนเราสามารถจ่ายค่า cost อ่ะก็คือ Counter Blast หนึ่งแล้วก็นำ Midnight Bunny เข้า soul นั่นเอง เลือกเพลมูนหนึ่งใบใน soul ของคุณที่ไม่ใช่ชื่อ Midnight Bunny แล้ว call ลงช่อง rear guard อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่านะครับผม เดี๋ยวพี่ชินขอเตรียมการ์ดนิดนึงอ่ะสมมุติพี่ชินมีเกรดสองเป็น van แล้วกันอ่ะอย่างนี้แล้วกันอ่าแล้วก็ต้องมีเกรดศูนย์เกรดหนึ่งอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะสมมติมีเกรดหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่าเอาเป็นตัวนี้แล้วกันอ่าแล้วก็มีเกรดศูนย์ผู้จัดการจากนรกอ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอ่าสมมุตินะ คราวนี้เมื่อเราเริ่มการต่อสู้อ่ะแล้วก็เอา Midnight Bunny Boost นะครับผมอ่ะให้ unit ตัวนี้ แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็โจมตีอีกทีนึงอ่ะก็บวกพลังกันเรียบร้อยโจมตีฝ่ายตรงข้าม ถ้าโจมตีฮิตก็คือฝ่ายตรงข้ามไม่การ์ดหรือว่าการ์ดไม่อยู่หรืออะไรก็ตามนะครับผม เอฟเฟกต์ Midnight Bunny แล้วก็สามารถสั่งให้ทำงานได้ครับอ่าก็คือจ่าย Counter Blast หนึ่งก่อน ความหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็นำ Midnight Bunny นะครับผมอ่าเข้าสู่ soul นั่นเองเอฟเฟกต์ตัวนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นความสามารถประเภทสามารถก็คือไม่บังคับคุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เมื่อนะเมื่อนำเข้าสู่ soul เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เลือก unit ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Midnight Bunny นะครับผมอ่าพี่ชินอาจจะเลือกตัวนี้ละกัน แล้วก็ call ลงช่อง อาร์ ซี ก็คือลงช่อง rear guard นั่นเอง ดังนั้นก็จะหมายความว่าเป็นการสลับ unit Midnight Bunny เข้าไปในกองอ่ะเข้าไปใน soul ขอโทษทีครับเข้าไปใน soul แล้วก็เอาตัวจากใน soul ออกมาสู้ต่อนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเพิ่มจำนวนการโจมตีให้มากขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ clan นี้นั่นเอง และแน่นอนครับผมว่าความสามารถแบบนี้นั้นไม่ได้มีแค่ Midnight Bunny ตัวเดียวนะครับผมมีตัวอื่นอีกแน่นอน เดี๋ยวมารีบดูกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะแต่ความสามารถของ Midnight Bunny ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องอใช้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดน้องไม่ใช้ก็ได้ ไม่ห้ามกันนะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตลอดกลัว เอ๊ะ เปลี่ยนไปมีตัวอะไรออกมาต้องใช้เสียประโยชน์ ไม่ต้องใช้ก็ได้ เก็บไว้ใช้ turn หน้ายังไงก็ได้จ้ะ โอเค เกรดหนึ่งก็จะมีเท่านี้ครับผม มาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างครับผม อ่ะตัวแรกตัวนี้เลยละกัน กับตัวตลกผู้หิวโหยนะครับผม อ่ะโอเค ความสามารถแน่นอนครับผมว่ามาพร้อมกับความสามารถในการช่วยชาร์จนั่นเอง อ่ะความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี hit หาก vanguard ของคุณเป็น clan เพลมูนคุณก็สามารถ soul charge ได้หนึ่งใบนั่นเอง ก็คือจะอยู่ vanguard ก็ได้ อยู่ rear guard ก็ได้นะครับผม อ่าเราสมมุติอ่าพี่ชินอยู่ vanguard แล้วกัน โจมตีปุ๊บตีฮิตอ่ะก็ได้ชาร์จหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม อ่ะแต่ถ้าเกิดอยู่เป็น rear guard เราจะทำยังไงดีอ่ะนะพี่ชินเตรียม vanguard ก่อน vanguard อะไรก็ได้เนาะ เอาอย่างนี้ก่อนละกันสมมุตินะครับ อ่ะเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีปั๊บ โจมตีฮิตปุ๊บ เอฟเฟกก็ทำงานนะผมก็จะ soul charge หนึ่งใบ การ์ดชาร์จเวลา soul charge เนี่ยชาร์จที่ชาร์จจะชาร์จใต้ vanguard เท่านั้นนะครับผมไม่ชาร์จใต้ rear guard อย่างนี้ไม่มีนะครับ ชาร์จใต้ vanguard เท่านั้นนั่นก็คือก็จะชาร์จอย่างนี้นั่นเองอ่าก็จะเป็นสไตล์นี้ครับผมสำหรับการชาร์จของ unit clan นี้นั่นเองอ่านี่ก็จะเป็นตัวตลกผู้หิวโหยนะครับผมมาช่วยชาร์จเราได้อีกหนึ่งตัวโอเค เรียบร้อยเอฟเฟกตัวนี้ไม่งงใช้ง่ายครับผมตีฮิตชาร์จหนึ่งง่ายๆเลย ดูเกรดสองตัวถัดมาครับผมกับเจ้านี่เลย Elephant Jugger นะครับผมอ่าน้องช้างของเรานี่เองความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้น เมื่อ unit clan เพลมูนใบอื่นของคุณลงช่อง rear guard คุณสามารถชาร์จหนึ่งได้ทันทีครับผมอ่ะก็ง่ายๆอ่ะสมมุติตัวนี้อยู่ vanguard ใช่ไหมครับ ก็ยังไม่มีอะไร พี่ชิน call unit มาเพิ่มหนึ่งตัวเอฟเฟกทำงานก็สามารถชาร์จได้หนึ่งใบนั่นเองครับผม เรียบร้อยอ่าแต่แต่แต่จะไม่ชาร์จก็ได้นะครับ ไม่ห้ามเอฟเฟกเขาไม่บังคับครับผม หรือ call อีกก็ชาร์จอีกทำไปเรื่อยๆครับผมตราบใดก็ตามที่ตัวนี้อยู่ vanguard อ่าอยู่ใบบนสุดด้วยนะจ๊ะเอฟเฟกเขาจะทำงานทุกครั้งที่มีการ call unit ลงช่อง rear guard นั่นเองครับผมก็ใช้ง่ายใช้งานง่ายครับผมสนุกสนานกันไปเลย ก็เรียกได้ว่าชาร์จกันมันไปเลยครับผม ยิ่งชาร์จเยอะก็ยิ่งดีครับ เพราะว่า deck นี้นั้นเน้นนำ unit ที่อยู่ใน soul ออกมาบู๊ต่ออยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเกิดชาร์จได้เกรดสามก็สนุกสนานเกรดสองก็ได้ครับผม มาดูเกรดสองตัวถัดมาบ้างดีกว่ากับเจ้านี่เลย Barking Cerberus อ่ะไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมเป็น unit มาตรฐานพลังโจมตี หมื่น แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะจ๊ะ ดังนั้นก็ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ต้องข้ามสิครับผมแหมพี่ชินจะอะไรนักหนาเนี่ย มาดู unit เกรดสองตัวถัดมาครับผมกับเจ้านี่เลย Crimson Beast Tamer อ่ะพลังโจมตี แปดพัน ครับผมความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ใน turn คุณหากใน soul คุณมีการ์ดชื่อ Crimson Beast Tamer อยู่ใน soul unit นี้พลังโจมตีบวก สามพัน ก็คือถ้าเกิดมี unit ตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งใบอื่นอยู่ใน soul ก็จะบวก สามพัน นั่นเองครับผม ซึ่งปกติแล้วเราเล่นเราก็มาจากใส่ตัวนี้สัก สี่ ใบอยู่แล้วจริงไหมครับ ดังนั้นก็จะมีโอกาสที่ตัวนี้จะอยู่ vanguard แล้วก็มีข้างล่างเป็น Crimson Beast Tamer คือมี soul เป็น Crimson Beast นั่นเอง หรือตัวนี้อยู่ rear guard แล้วก็ชาร์จได้ Crimson Beast Tamer อีกอะไรก็ว่าไปนะครับผม ดังนั้นก็คือถ้าเกิดตัวนี้อยู่ที่ vanguard แล้วมี Crimson Beast Tamer ตัวอื่นอยู่ใน soul ตัวนี้ก็บวก สามพัน หรือตัวนี้อยู่ที่ rear guard แล้วใน soul เราก็มี Crimson Beast Tamer ก็คือมีตัวเดียวกันอยู่อีก ก็จะบวกอีก สามพัน นั่นเองครับผม ซึ่ง deck นี้นั้นชาร์จค่อนข้างจะบ่อยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็คือจะเกิดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นักนะครับผม โอเค เกรดสองใบสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Mirror Demon นะครับผม อ่าความสามารถประเภท auto เกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับ จ่ายค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง แล้วก็นำตัวนี้เข้าสู่ soul นั่นเองครับผม อ่า เมื่อ unit นี้โจมตี hit หาก vanguard ของคุณเป็น clan เพลมูนสามารถจ่ายค่า cost อ่ะก็คือคว่ำหนึ่งนะครับผมแล้วก็นำตัวนี้เข้า soul นั่นเอง และจากนั้นก็เลือกเพลมูนใบอื่นของคุณที่ไม่ใช่ Mirror Demon แล้วก็ call ลงช่อง rear guard นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าอ่ะสมมติพี่ชินมี van เป็นตัวนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเตรียม soul นิดหน่อยนะจ๊ะอ่ะเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผมอ่ะสมมุติ Mirror Demon โจมตีฮิตก็คืออ่ะการ์ดไม่ได้อะไรไม่อยู่ไม่การ์ดก็ตามเอฟเฟกทำงานนะผมอ่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เป็นเอฟเฟกประเภทสามารถอ่ะสมมติว่าใช้ละกัน Counter Blast หนึ่งนะครับผม แล้วก็นำตัวนี้เข้าสู่ soul จากนั้นให้นำ unit อื่นๆที่อยู่ใน soul ตัวไหนก็ได้นะครับผม ที่ไม่ใช่ Mirror Demon อ่ะก็ต้องเป็นตัวนี้สิ call ลงช่อง rear guard นั่นเองครับผม จะ call ลงช่องไหนก็ได้นะครับ ตรงช่องไหนก็ได้เพราะว่าไม่ได้บังคับ ว่าจะต้องลงช่องเดิมเท่านั้น ดังนั้นก็คือสามารถลงช่องอื่นก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยนั่นเองความสามารถของ Mirror Demon ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างจะใช้งานง่าย ก็คือตีฮิตจ่ายค่า cost เก็บสลับเปลี่ยนตัวนั่นเองครับผม ซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์ของ clan นี้มาก ๆ อยู่แล้วนั่นเอง โอเค เกรดสองก็จะเท่านี้ครับผม มาดูเกรดสามบ้างดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะ ตัวแรกเลย นักมายากลแดนสนธยาโรเบิร์ตนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมความสามารถ Mega Blast ด้วยนะครับผมแหมเด็ดจริงๆ ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้นนะครับผม เมื่อเริ่ม main phase ของคุณนะก็คือ stand แล้วจั่วแล้วนั่นเองครับผม เข้า main phase ปุ๊บ อ่ะ soul charge ก่อนเลยหนึ่งใบ โอเค อ่ะชาร์จหนึ่งใบก่อน จากนั้นก็สามารถดูการ์ดใบบนสุดของกองเราครับผม เราก็เลือกเอาว่าจะไว้ที่เดิม หรือว่าไว้ใต้กองนั่นเองครับผม ซึ่งเอฟเฟกก็คือจะเหมือนกับ ซี อี โอ อามาเทรัสึเลยนั่นเองครับผม จะต่างกันตรงที่ว่าชาร์จแล้วไม่ได้บวกพลัง อ่ะปกติจะชาร์จแล้วไม่บวกพลังอยู่แล้ว ต่างกันที่เรื่องของเอฟเฟกอื่นมากกว่า คือเอฟเฟกเนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบ คือชาร์จแล้วก็เช็คใบบนสุด ชอบก็ไว้ ไม่ชอบก็ไว้ข้างล่าง นั่นเองครับผม เพียงแต่ว่าจะต่างกับ ซี อี โอ อามาเทรัสึตรงที่ว่าเอฟเฟกของเขาจะไม่มีเอฟเฟกบวกพลังนะครับผม อ่ะ มาดูเอฟเฟกอย่างที่สองของเขาดีกว่า ก็คือเอฟเฟก Mega Blast นั่นเองนะครับผมความสามารถประเภท Active เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ อ่ะ แน่นอน Mega Blast ก็ต้องจ่ายค่า cost เป็น soul แปดใบนะครับผม แล้วก็คว่ำห้านั่นเอง นำ rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าทุกใบของคู่แข่งเข้าสู่ soul คู่แข่งนั่นเองครับผม ก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม อ่า เดี๋ยวทำให้ดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอเตรียมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวต้องเตรียม soul แปดใบก่อน ก็อ่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะโอเค soul แปดใบนะครับผม แล้วก็ต้องมีโรเบิร์ตอยู่ข้างบน แล้วก็ต้องมีห้า damage ด้วย อ่ะโอเค คราวนี้เมื่อถึง turn เรานะครับผม อ่ะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วโอเค เมื่อกี้หกแล้วแพ้เลยนะครับผมแปล เมื่ออยู่ใน turn เราปุ๊บอ่ะเราก่อนอื่นเราสั่งใช้งานเอฟเฟกของโรเบิร์ตก่อน Mega Blast ของโรเบิร์ตครับผม เป็นของต้องประเภท active อยู่แล้ว ดังนั้นก็คือใช้ได้เลย คว่ำห้าใบนะครับผมห้าใบเลยนะครับ จากนั้นก็ถอด soul ถึงแปดใบอ่ะสมวัติแปดใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอฟเฟกต์โรเบิร์ตก็จะทำงานทันทีครับผม เราสามารถนำ rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าของคู่ต่อสู้ทุกใบเข้า soul นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าแถวหลังคู่ต่อสู้ก็น่าจะหายเกลี้ยงเลยครับผม เพราะว่าเป็นการบังคับเข้าสู่ soul ดังนั้นก็คือเป็นการตัดกำลังการ boost ของ unit ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเกรดสองของคู่แข่งก็จะไม่เข้า soul แต่อย่างใดนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะน่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะครับผม คืออย่างแรกก็คือได้เช็คใบบนสุดละอ่ะก็ดีนะครับผม เป็น trigger ก็รู้เรื่องจริงไหม นอกจากนั้น Mega Blast ของเขาก็ยังสนุกสนานด้วยครับผม ก็เรียกได้ว่าเสกมายากลให้เกรดหนึ่งฝ่ายตรงข้ามหายหมดเลย โอ้โห หรือเกรดศูนย์ก็หายหมดเลยกันมาว่าตัวต่อ boost นั้นไม่มีครับผมเรียกได้ว่าเหนื่อยกันไปเลยทีเดียว ซึ่งการเข้า soul นั้นก็จะไม่ต่างจากการทำลายแต่อย่างใดครับผม เพราะว่ามันทำให้ unit ของเขาหายไปนั่นเอง แต่คราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับผม เพราะว่าระหว่างทำลายกับเข้า soul นั้นมันก็ไม่เหมือนกันจริงไหมอ่ะโอเค นี่ก็จะเป็นความสามารถของนักมายากลแดนสนธยาโรเบิร์ตนั่นเองครับผมอ่ะ เรียบร้อย มาดูเกรดสาม สองตัวสุดท้ายกันดีกว่า งั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่ เจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับผมกับ Barking Manticore อ่าโอเค Barking Manticore Effect ก็จะเป็น สอง อย่างด้วยกันนะครับผม มาดูอย่างแรกกันดีกว่า Effect ประเภท Continue เกิดที่ Vanguard ใน turn ของคุณ ถ้าใน soul ของคุณมี Crimson Beast Tamer unit นี้บวกอีก สามพัน มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วกับ Crimson Beast Tamer อ่าเดี๋ยวเตรียมให้ดูก่อนเลย ก็คือถ้าเกิดเข้า turn เรา แล้วตัวนี้อยู่ใน soul จากการชาร์จก็ดี หรือจากการ ride ตามปกติก็ดีนะครับผม Barking Manticore ก็จะบวกพลังอีก สามพัน นั่นเอง ถือว่าสูงมากเลยนะครับผมเป็น หมื่นสามพัน แล้วไม่ต้องจ่ายค่า cost อะไรเลย ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดต่อสัก เจ็ดพัน พลังโจมตีก็จะขึ้นไปถึง สองหมื่น ได้เลยนั่นเองนะครับผม ก็จะต่อด้วยอีกสัก แปดพัน ก็สนุกสนาน ต่อได้ เก้าพัน ก็รู้เรื่องนะครับผม เรียกได้ว่าโหดจริงๆเลยกับ Barking Manticore ความสามารถอะไรของเขา มาดูความสามารถอย่างที่สองบ้างดีกว่าครับผม อ่า ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard เราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือของคุณและนำเข้าสู่ soul ไอ้หนึ่งใบที่ต้องเข้าสู่ soul นี่คือไม่จำเป็นจะต้องใบที่จั่วนะครับ คือจั่วมาหนึ่งอันก่อน แล้วก็เลือกอะไรก็ได้เข้าสู่ soul ดังนั้นก็จะมีข้อดีครับ อย่างเช่นอ่าสมมุติพี่ชินมีเกรดอ่าเกรดหนึ่งเกรดสองอะไรอย่างนี้ไว้ก่อนอ่าเกรดศูนย์อ่าโอเค ประมาณนี้ก่อนนะกันนะครับ พี่ชิน ไม่มี Crimson Beast Tamer ใน soul ครับผม แต่ว่ามันอยู่บนมือเพิ่งจั่วได้อะไรพวกนี้มานะครับผม อาจจะใช้ความสามารถของ Barking Manticore ride ลงไปก่อน เอฟเฟกต์อ่ะอ่ะจั่วหนึ่งขึ้นมาจั่วอะไรก็ได้ แล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul แค่นี้ Crimson Beast Tamer ก็เข้าไปอยู่ใน soul แล้วไงครับ เห็นไหมครับ มันเป็นความสามารถที่เอาไว้ support การเพิ่ม soul แล้วก็เพิ่มความสามารถของเขาด้วยนั่นเอง แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บ Crimson Beast นะครับผมอยากจะเก็บตัวอื่นอะไรก็ได้ที่มันมีผลต่อรูปเกมในทางที่ดี นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ดีมากๆครับผม ก็คือได้จั่วด้วย ได้ชาร์จด้วย และยิ่งมี Crimson Beast Tamer ใน soul ก็คือตัวนี้นะครับผม ก็จะบวกอีก สามพัน เรียกได้ว่าเป็น หมื่นสามพัน ต่ออีกสัก เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ก็โหแล้วครับผมตีหนักมากๆเลย นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Barking Manticore นั่นเองจ้า โอเค มาถึงเกรดสามใบสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับผม กับเจ้านี่เลย Nightmare Doll Alice ซึ่งความสามารถก็จะเหมือนกับเจ้าอา Mirror Demon ทุกประการนะครับผมต่างกันเรื่องของเกรดหน้าตาแล้วก็พลังโจมตีนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับผมว่า Nightmare Doll Alice นั้นจะเหนือกว่าตรงที่ว่าหน้าตาน่ารักมากๆครับผมอ่า Mirror Demon นั้นสู้ไม่ได้เลย ใครบอกอาจจะมีคนเถียงก็ได้ครับว่า Mirror Demon มันน่ารักนะครับผมอ่ะโอเค งั้นมาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถประเภท auto เกิดที่ rear guard เท่านั้นก็คือต้องเกิดด้านข้างเท่านั้นนะครับผมอ่า ถ้า unit นี้โจมตี hit อ่าแล้ว vanguard ของเราเป็น clan อ่า Pale Moon อ่ะก็วางไว้ก่อนอย่างนี้นะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ Counter Blast หนึ่ง แล้วก็นำ Nightmare Doll Alice เข้าสู่ soul จากนั้นเราก็นำการ์ดใบอื่นนะครับผมที่เป็น clan Pale Moon นะครับผมที่ไม่ใช่ Nightmare Doll Alice ที่อยู่ใน soul ออกมาสู้ต่อได้นั่นเอง ก็จะเหมือนกับ Mirror Demon อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติมี soul อย่างนี้ละกันนะจ๊ะอ่ะโอเค Nightmare Doll อลิสโจมตี โจมตีฮิตปั๊บ เอฟเฟกต์ทำงานนะผม Counter Blast หนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็เก็บอลิสเข้าสู่ soul นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนใบอื่นออกมาสู้ต่อได้นั่นเองครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นมิเลเดมอนออกมาก็ได้ หรือตัวอื่นก็ได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดมิเลเดมอนตีอีกก็ฮิตอีก ถ้าเกิดตีฮิตอีกก็ Counter Blast หนึ่งเก็บเข้าสู่ soul เอาอลิสเอามาตีต่อได้อะไรก็ว่าไปนะครับผม มันจะเป็นลูกเล่นของ clan นี้สไตล์นี้นั่นเอง ก็คือเน้นการโจมตีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สลับตัวออกมาสู้เรื่อยๆนั่นเองครับผมตราบใดก็ตามที่เรายังตีฮิตแล้วก็เรายังมี Counter Blast พอจ่ายนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Nightmare Doll Alice นั่นเอง ซึ่งก็เก่งมากๆพลังโจมตีก็ หมื่น มาตรฐานอยู่แล้วครับผม ต่อ boost อีกก็น่ากลัวจริงๆเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นความสามารถของ unit ทั้งหมดใน clan อาเพลมูนในตอนนี้นะครับผม ซึ่งบอกว่าการนี้เยอะมากๆ เพราะว่าออกครั้งแรกก็ออกมาแบบจัดเต็มเปิดตัวมาขึ้นเวทีมาแบบ โหดมากๆเลยนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับ deck ที่ หรือ clan ที่ต้องการโจมตีหลายครั้ง แล้วก็มีการจั่วด้วย แล้วก็มีลูกเล่นสนุกสนานด้วย แถมมีชาร์จด้วยนะครับผม แถมหน้าตาก็น่ารักด้วยอีกต่างหาก แนะนำ clan นี้เลยนะครับผมจัดกันไปเลยทีเดียว ก็แน่นอนครับผมว่าสามารถหาซื้อได้แล้วนั่นเองตามร้านค้าชั้นนำทั่วบ้านของท่านนะครับผมใกล้ๆบ้านนะใกล้ๆบ้านใครก็ไปซื้อที่นั่นได้เลย แต่ถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook พี่ชินเช่นเคยนะครับผมก็มีกล่องข้อความไว้นะจ๊ะเอาแล้วครับผมสำหรับการรีวิว skill ต่างๆ ความสามารถต่างๆของ clan เพลมูนในชุดนี้ ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็แน่นอนครับผมว่าต้องเป็น combo ของเพลมูนแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย